เย้ยกัน
เมื่อกี้ในขณะที่ลบพี่เอาขึ้นมาแล้วหนึ่ง
อ่า
ชิ้นเล็บ
ไม่รอกันเลย
ช้า มันช้าไม่ได้ขอบีบเลือดนะ
เรื่องผมมันจะออกเยอะ
<laughs> ขอบีบเลือดออกอีกนะ
น่าไปสภากาชาดนะ
เลือดสดมาก
อืม ไม่ตอนเนี้ย
วันนี้ไม่ได้เป็นทหาร
ออกมากี่ปีแล้ว
ออกมา จะปีนึง
อ๋อ แล้วปกติอยู่ประจำที่ไหนอ่ะ
อ่ะ
ของหลวง ค่ายวชิรวุฒินครศรีธรรมราช
อ๋อ
บีบอย่างนี้โอเคไหมคะ เห็นไหมโล่งไหม
153 153ไหม
อะไร
ค่าย รอพัน
รอ
อ่ะฮะรอ 15ที่เขาอยู่บ่อทองบ่อทองไหม
15 1,200 ไม่บอกตัวของไปรษณีย์นี่
มันมีของรอ1,015ด้วย
ขอยาแก้เจ็บหน้าร้านหนึ่งขวดค่ะ
อ๋อ รอ15นั้นเป็นแม่ของรอ15 1,200อยู่ติดกัน
อ๋อ
ไม่เจ็บ
ทางนู้นบอกช่วยด้วยแล้ว
ไม่เจ็บ
ขบทั้งคู่เลย <laughs> ขอบคุณค่ะ วันนี้มามีบาดแผล
เสียดายหลุดไปตอนที่พี่นั้น
ใช่
บ้านหนูช่วยไหนต่อคะ
ขึ้นตัดหนังมือคู่กับ กิ่งเลยค่ะ ตัดหนังอย่างเดียวนะของพี่กบ
อืมสายยาสายยา
ค่ะ พี่นันขึ้นได้ค่ะทาเจลมือ อันนี้ของพี่เขาส่วนใหญ่มันจะเป็นเล็บนะคะ เป็นเล็บแล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นเล็บ ตอนที่ คิดโดนตัดไปนะคะ เล็บชิ้นสุดท้ายนะ
อืม
ตอนนี้ลูกค้าโอเคแล้วไม่ค่อยบวมแล้วเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ